คำเตือนการจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ เจอกันทางช่องราวรรณ์ k ค่ะ มื้อนี้แอดก็มีแนวทางหวยฮานอย หวยลาวพัฒนา ของแอดแม่น้ำหนึ่ง ของแอดรุ่งๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อวานพ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภนำแอดแม่น้ำหนึ่งบ่ค่ะมื้อวานหวยแอดแม่น้ำหนึ่งเขาเนาะค่ะพี่น้อง มาตามต่อกันเลยค่ะ ในงวดวันที่ห้าตุลาสองห้าหกสามค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิงฮานอยรวมของแอดรุ่งๆกันก่อนค่ะ แอดรุ่งๆงวดประจำวันที่ห้าเดือนสิบพศหกสามเนาะค่ะน้อยร่วมค่ะ ก็มีสองชุดสองใบด้วยกันเนาะค่ะ ตัวเลขก็มีห้าสองหก สามห้าหก สามห้าสอง ห้าสองเก้า แปดหกเก้า ห้าแปดเก้า สองห้าแปด สามห้าเก้า แล้วก็มี หกแปดห้า เจ็ดแปดหก หนึ่งสี่หกค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งฮานอยรวมอีกชุดของแอดรุ่งๆค่ะพี่น้อง ชุดตัวเลขก็มีสองห้าสาม แปดห้าหก สามห้าหก แล้วก็มีห้าสอง สามห้า หกแปด เก้าสี่ ห้าเก้า หกสอง เก้าหก แล้วก็มี เก้าแปด ห้าแปด หกสามค่ะ อันนี้คือฮานอยรวมของแอดรุ่งๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งลาวพัฒนาของแอดรุ่งๆกันต่อเลยค่ะ ลาวพัฒนา ชุดตัวเลขก็มีห้าสองหก สามห้าหก สองแปดห้า แล้วก็มีชุดสองตัว ชุดสองตัวก็มีหกห้า ห้าสอง หกสอง ห้าสาม ห้าแปด แล้วก็มีเก้าแปด สี่สอง เก้าห้า เก้าสี่ หกสาม อันนี้คือลาวพัฒนา ของแอดรุ่งๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แอดรุ่งๆบางมือแอดก็บ่ได้เอามาลงให้เนาะค่ะ ส่วนมากแอดจะเอาของอาจารย์นอตตีของเจฟองเบียร์เนาะค่ะ ถ้าเอามาท่าน มาเบิ่งของแอดแม่น้ำหนึ่งกันต่อเลยค่ะ ฮานอยแม่น้ำหนึ่ง งวดประจำวันที่ห้าเดือนสิบพศหกสามวิ่งลูดหนึ่งเจ็ด ฟันเจ็ด เน้นเน้นเจ็ดสี่เก้าสี่ เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดสี่หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็มีชุดสามตัวชุดสามตัวก็มีเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสี่แอดแม่น้ำหนึ่งค่ะ อันนี้คือฮานอยของแอดแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง หมู่บ้านพ่อแม่พี่น้องก็คงมีโชคมีลาภกับแอดแม่น้ำหนึ่งอยู่เนาะค่ะ ไปเบิ่งหวยลาวของแอดแม่น้ำหนึ่งกันต่อเลยค่ะ ลาวแม่น้ำหนึ่งวิ่งลูดหนึ่งสองฟันที่สองค่ะเน้นเน้นสองหนึ่งสองห้า แล้วก็มีหนึ่งห้าสองสองหนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็มีมีชุดสามตัวชุดสามตัวก็มีหนึ่งสองสองหนึ่งสองห้าเจ็ดสองห้าค่ะแอดแม่น้ำหนึ่งค่ะ อันนี้คือหวยลาวของแอดแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมักชอบของแอดแม่น้ำหนึ่งหรือว่าของแอดรุ่งๆกะแคปหน้าจอ ไว้เป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดรุ่งๆแล้วก็แอดแม่น้ำหนึ่งที่แบ่งปันค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้โชคๆมั่นๆคือเก่าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ